อาณาจักรไร้เงา Dark Web มึงเชื่อปะว่าสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกออนไลน์ แหล่งรวมปืน ยา นักฆ่า และความวิปริตที่มึงจินตนาการไม่ถึง แม่งไม่ได้ถูกสร้างโดยโจรเว้ย แต่ถูกสร้างโดยรัฐบาลสหรัฐเอง ใช่ครับไอสัตว์ มึงฟังไม่ผิด จุดเริ่มต้นของนรกบนดินที่ชื่อว่า Dark Web แม่งมาจากแลบวิจัยของกองทัพเรือสหรัฐ วันนี้กูจะพามึงดำดิ่งลงไปดูประวัติศาสตร์เลือดของโลกที่ไม่มีกฎหมาย ที่ซึ่ง Bitcoin กลายเป็นกระสุน และการเข้ารหัสกลายเป็นโล่กำบัง จากโปรเจกต์ลับสุดยอด กลายเป็นตลาดมืดที่หักเหลี่ยมกันยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูด ใครจะอยู่ ใครจะไป และใครคือคนที่ยิ้มอยู่หลังฉาก ตามกูมา ย้อนกลับไปยุค 90 กองทัพเรือสหรัฐอยากได้วิธีส่งข้อมูลลับๆ โดยที่ไม่มีใครดักจับได้ พวกนักวิจัยหัวกะทิเลยคิดค้นระบบที่เรียกว่า The Onion Router หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Tor หลักการเป็นโคตรง่าย มึงลองนึกภาพมึงจะส่งจดหมายลับให้กิ๊ก แต่กลัวเมียจับได้ มึงเลยไม่ส่งตรงๆ แต่ฝากเพื่อน A ไปให้เพื่อน B ไปให้เพื่อน C แล้วค่อยไปถึงมือกิ๊ก โดยที่เพื่อนแต่ละคนรู้แค่ว่ารับมาจากใครและส่งให้ใคร แต่ไม่รู้ว่าข้างในเขียนว่าอะไรและใครเป็นต้นทาง Tor แม่งทำงานแบบนั้นแหละ ข้อมูลมึงจะถูกห่อหุ้มเป็นชั้นๆ เหมือนหัวหอม เด้งไปเด้งมาทั่วโลกจนไม่มีหมาตัวไหนตามรอยถูก รัฐบาลชอบใจใช้ส่งความลับกันมันหยด แต่จุดเปลี่ยนแม่งอยู่ที่ปี 2004 รัฐบาลดันปล่อยโค้ดนี้ให้เป็น Open Source ให้ใครก็ได้เอาไปใช้ <laughs> มึงคิดดูนะ เอาเครื่องมือสายลับไปยื่นใส่มืออาชญากร บรรลัยสิครับรอเหี้ยอะไร ปี 2011 มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อรอส อัลบริกส์ ไอหมอนี่ไม่ใช่มาเฟียหน้าบาก แต่เป็นเด็กเนิร์ดอุดมการณ์จัดที่เชื่อว่ารัฐบาลไม่ควรเสือกเรื่องส่วนตัวกู รอสปิ๊งไอเดีย ในเมื่อกูมี Tor ที่ซ่อนตัวตนได้ และตอนนั้น Bitcoin เพิ่งเกิด เงินที่ไม่มีใครคุมบวกกับเส้นทางที่ไม่มีใครเห็น รอสเลยสร้าง Silk Road ขึ้นมา แม่งคือ Amazon.com ของวงการตลาดมืดอะมีระบบดาว มีรีวิวสินค้า มีรถเข็น มี Customer Service ยายี่ห้อนี้ดีดจัดครับพี่ให้ 5 ดาว ปืนกระบอกนี้ยิงลื่น ทรงไว ห่อกันกระแทกอย่างดี Silk Road โตแบบระเบิดเถิดเทิง รอสตั้งฉายาตัวเองว่า Dread Pirate Robert นั่งกวาดค่าคอมมิชชั่นเข้ากระเป๋าวันละเป็นล้านดอลลาร์ โดยที่ตัวจริงนั่งเล่นคอมอยู่ในห้องสมุดสาธารณะ ชิลชิบหาย